สวัสดีครับ SC.CHANNEL นะครับมาแล้วครับผม ก็วันนี้นะครับชวนพี่ๆมารับชมตัวแทรกเตอร์ kubota l สามสี่ศูนย์แปด นะครับผมก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกๆนะครับของตัว สามสี่ นะครับผม สามสิบสี่ แรงม้านะครับผมเนี่ยก็ ถ้าเราสังเกตเครื่องตัดหญ้านะครับก็ตรงนี้ลูกค้าก็ไปซ่อมกระปุกอยู่นะครับนั่นนะ ก็ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้เป็นปกตินะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็ขายอยู่นะครับฝากขายอยู่เผื่อลูกพี่ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ที่จะ นั่นมาได้นะครับผม นี่ครับ แทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ นะครับเปิดราคาขายอยู่นะครับผม นี่ครับ เราฟังเสียงแล้วก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ นะครับ ก็ในเรื่องของระบบเกียร์นะครับตัว แอล สามสี่ ตัวนี้นะครับก็แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับผม ในเรื่องของถังน้ำมันก็อยู่ที่สามสิบสี่ลิตรนะครับตัว แอล สามสิบสี่ นะครับผม ถ้าเรามามองในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ปริมาณของกระบอกสูบนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆครับเนี่ย control ก็สามารถที่จะเล่นได้อยู่นะครับผมน้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัว แทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมเมื่อก่อนนะครับ สามสี่ มาก็จะเป็นพวก แอล สามหก นะครับ สามหก มาแล้วก็มาตัว สี่สิบ ปัจจุบันนะครับ ตัว สามสี่ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวรุ่น เอ็ม ห้าพัน เอ็ม เก้าพัน นะครับหน้าก็จะเป็นหน้าสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับ นี่นะครับออกหน้าสี่เหลี่ยมหน่อย นี่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ซึ่งราคาตัวนี้ลูกค้าก็เปิดไว้ไม่สูงนะครับประมาณแสนแสนต้นๆนะครับผมก็สามารถที่จะทักทายพูดคุยเข้ามาได้นะครับหรือว่าเข้ามาดูรถก็ได้นะครับผมโอเคครับ SC.CHANNEL นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยนะครับพี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม